เฮ้ย ลูก นี่ วันนี้เรา ตอนนี้ใกล้จะดึกแล้วนะ เอาดึกแล้วนี่ไป เข้านอนกันเถอะค่ะ เดี๋ยวเข้านอนกันนะ เก็บของก่อน เข้านอนกันค่ะ มันหนีบเท้าหนูอ่ะ เข้าไปข้างในก่อน แม่อุ้ม อ่ะนะ เช้าแล้วจ้ะลูก โอเคค่ะ ไป เดี๋ยวลูกเตรียมตัวถือก่อนนะ เดี๋ยวแม่จะไปกวาดบ้าน อะไรเนี่ย ขยะ ทำยังไงกันดีเนี่ย โอ้ กวาดบ้านดีกว่า ยิวอะไรที่ไม่รู้ ชิบชิบชิบ ยิวก้างปลา ใครจะไปกินได้ แมวก็กินไม่ได้หรอก อะไรเนี่ย อาหารจะลูก ลูกต้องกินมันนะ เพราะวันนี้มันไม่มีอะไรกินแล้วล่ะ แม่ก็ไม่มีเงินซื้ออ่ะ กินไป หนูไม่กล้ากินค่ะ กินเถอะ แม่รู้ว่าหนูกินก็กินได้ หลับตากินได้ <laughs> ค่ะ ยิวยัก เป็นไรเหรอ ก็มันมีอะไรไงคะ ไม่เป็นไรหรอกแม่ไปทิ้งให้ ทิ้งขยะก่อน เดี๋ยวแม่ขอไปดูตรงนั้นกันนะ นี่อะไรเนี่ย ลูกมาลองแกะดูกันไหมว่ามันคืออะไร ได้ค่ะ เอกสารกับใบงาน เราเอาไปขายกันไหมลูก ได้เลย เราจะได้เงิน ดีจ้ะ ไปขายที่ตลาด ไปกันเถอะไป แม่เราจะไปตลาดเพื่อจะไปขายพวกนั้นเหรอ ใช่จ้ะ พวกเราต้องได้เงินแน่ เราไปกันดีกว่ายูฮู yes โอ้บะหมี่ นี่มี่หนูหิวล่ะ เดี๋ยววันไหนที่เรา โอ้ มาเลยลูกเรามาขายกัน ขายค่ะขาย2กระดาษนะคะ ขายนะคะ อุ้ยน่าสนใจจังเลยค่ะ ขอ2แผ่นเลยได้ไหมคะได้ค่ะได้ค่ะคนละ20 บาทนะคะ โอ้ดีเลยค่ะนั้นให้ 1,000 บาทเลยโอ้ขอบคุณค่ะนี่คือนมนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะแก้วน้ำคุณ วันไหนที่อยากเล่น เดี๋ยวหนูไปนี่คือของฝากนะคะขอบคุณค่ะ โอ้เอกสารใบงาน เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาขายต่อ มีใครอยู่ตรงนั้น น่าสงสารจัง ยอยหอยเนาะ ขอบคุณค่ะ นี่จ้า ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวไปยืนก่อนโอ้เมื่อย นี่ค่ะ เอาไปนะ ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรอุ๊ย หิวใช่ไหมคะได้ค่ะขอพิซซ่าฟรีได้ไหมคะ เอาเป็นไฟไปด้วย นี่ค่ะนี่ค่ะอาหารให้นะคะ โอ้ขอบคุณจริงๆค่ะ อ๋ออย่าลืมพิซซ่าด้วยนะคะ คุณเป็นคนใจดีที่สุดเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ วันไหนคุณมาใหม่ฉันก็ซื้อให้อย่างนี้แหละ ขอบคุณค่ะ โอ้หนอกจริงๆนี่ของฉัน ขอบคุณค่ะหิวขนมหวานจัง ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปซื้อให้ หนูใจดีจัง สงสัยเขายังไม่เคยชิมนี้มั้ง นี่ค่ะขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรหรอกนะคะ เดี๋ยว เท่ากับเป็นของฉัน นี่นะคะของฟรีค่ะถ้าไม่มีที่ถือนั้นวางไว้ตรงนี้ได้นะคะ คุณเป็นคนใจดีมาก ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แก้วน้ำก็ไม่พอ แม่ดูสิโอ้เย่ ไหนแม่ขอชิมหน่อย อร่อยจังเลยอร่อยจังเลย หนูชอบมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรจ้า แม่เราไปที่ที่อื่นดีกว่า Yes พวกเราว่าพวกเราได้ของเยอะแล้วล่ะเย้ Yes Yes พวกเราได้ของเยอะแล้วแต่หนูยังไม่มีบ้านอยู่เลยนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยววันไหนที่ รถถังขยะอาจจะมา เหรอคะ อ๋อใช่ค่ะ มาพวกเราได้ของกินเต็มเลย มาดูกันเลย นี่ของกินหนูจะแอบไปที่ที่ หนู แม่คิดว่าไม่ขอไว้ตรงนี้นะ ควรจะไว้ด้านนี้ นี่ ครับ ก็จริงนะคะ มา พวกเราก็ได้ของมาทุกวัน พวกเราจะได้มีซื้อทุกวันไหมคะ ดีเลยจ้ะมาเก็บเอาไว้ มา จึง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  อ่ะดื้อดื้อดื้อไม่เอาดีกว่า จูจูจูอ้าวสวัสดีครับอ้าวสวัสดีค่ะ คุณมาทำอะไรที่นี่เหรอครับ พอดีว่าไม่มีเสื้อใส่อะค่ะ แล้วก็พวกหนูก็เป็นคนจนแล้วว่า ก็ไม่มีของอะไรเลยค่ะ แค่มีของกินที่เราไปตลาดกันมาค่ะ เอาเหรอครับ ใช่ค่ะ ผมมีความลับอะไรนะครับ อะไรอะคะ ตรงนี้สิครับ อะไรเหรอคะ มันคือที่ทอดนะ แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วย มีของไงเสื้อเต็มเลยลูกเอาไหมเอาค่ะ เอาค่ะ ตรงนี้ด้วยครับ เสื้อสำหรับเด็ก ว้าวลูกเอาไหมเอาค่ะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเสื้อใหม่ ว้าว ชอบเสื้อตัวนี้มาก ดึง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  สวัสดีครับ ขายนะครับ คนละ20 บาททุกตัวเลยครับ อ้าว สวัสดีครับอ๋อสวัสดี ฉันขายเสื้อ เอาเหรอครับ มา อ้าว เธอ นี่น้อง อยากมาทำอะไรเหรอ อ๋อ แค่ อยากได้เสื้อค่ะ เหรอเป็นคนจนเหรอไง โอ้ นั้นถ้าจะเอาเงินเอาเสื้อไปเถอะ ขอบคุณค่ะ มีด้วย ขอบคุณมากเลยนะคะ เย้ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด งั้นผมขออยู่ด้วยนะครับ ได้จ้ะ ว้าว ดูเสื้อพวกนี้สิ ฉันจะเก็บเอาไว้เป็นความ ลับ เก็บทุกอย่างที่เป็นเสื้อยืด มาเก็บ จ้ะ นี่ลูก วันนี้ นี่ วันขอโทษนะครับ ลองเดินมาตรงนี้สิครับ มันมีห้องหลังหนึ่ง อาจจะเป็นบ้านคุณได้เลยนะครับ ยังไงล่ะคะ มาดูสิครับ ห้องนี้คุณอาจจะอยู่ได้ นี่สวยไหมครับ ไหนขอฉันดูหน่อยไป เธอมาด้วยนะ ขอบคุณครับ ว้าว นี่สวยมากเลย ชอบมาอะไรเนี่ย เป็นห้องที่ทุกคนอยู่ได้กันหมดเลยครับ ว้าว ลูกมานั่งตรงกันไหมเดี๋ยวแม่นั่งด้วย วี เป็นครั้งแรกที่แม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยยู นี่คืออะไรเนี่ย เราใส่อย่างนี้เลยครับ พวกเราก็จะได้เสื้อตัวใหม่ อย่างนี้ครับ ว้าว แต่หนูไม่ช อบบ้านอย่างนั้น งั้น เดี๋ยวผมจะมา ช่วยบ้านคุณนะครับ เอาของที่คุณได้มาสิครับ เก็บของทั้งหมดที่มีเลยครับ ใช่ครับ แล้วก็มาตามผมนะครับ สงสัยผมต้องเก็บมัน นี่เก็บเอาไว้ มาตามผมนะครับ พวกคุณอาจจะมีบ้านที่อยู่ใหม่ ตอนนี้พวกคุณ ก็จะรวยแล้วครับ เย้ พวกเราจะมีบ้านที่อยู่ไม่ต้องอยู่ที่ถังขยะแล้วนะ เรามาอยู่คอนโดได้เลยนะครับ ไม่แพงครับ ฟรี เพราะผมเป็นเจ้าของตึกด้วยครับ เย้ ขอบคุณมากเลยจ้ะน้อง ไหนไหนพวกเราขึ้นลิฟต์อยู่เลยครับ ถึงแล้วครับ นี่ครับ ชั้นนี้คือชั้น 3นะครับ ว้าว นี่คือบ้านผมนะครับ ไม่เป็นไรให้เขาอยู่ด้วยได้ครับ นี่คือบ้านที่สวยที่สุดเลยครับ เขาที่เคยเห็นมาก่อนเลย เจ้าแมวจ๋าออกไปกันเถิดนะ ไม่เป็นไรครับแมวปลอม <laughs> ว้าว แม่ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะลูก ใช่ค่ะแม่ มันเป็นของที่ดีที่สุดเท่าที่หนูเคยเห็นมาก่อน ว้าว มีของเล่นด้วย หนูจะตั้งชื่อตัวนี้ว่า Orange แม่มาดูสิ ตุ๊กตา หนูจะตั้งชื่อตัวนี้ว่าดอลลี่ ดอลลี่กับพอลลี่ แม่ค่ะ อันนี้มันคืออะไรเหรอคะ ไม่รู้สิ ไปถามพี่เขา อ๋อ เขาเรียกว่า iPad ครับ ทำไมบ้านพวกเราไม่มีล่ะ เพราะบ้านคุณอาจจะไม่มี เพราะไม่มีเงินซื้อ ดูนี่สิ แม่ไม่เคยมีโทรศัพท์มาก่อนเลย ดูสิ มีเสียงด้วย แม่ชอบวันนี้มากเลยเนาะ วันนี้เป็นวัน ดูสิ คอมพิวเตอร์แม่ไม่เคยซื้อมาเลยนะ เพราะมันแพง นี่กี่บาทหรอครับ โอ้ แค่ 3,000 บาทครับ ว้าว ดีนะเนี่ย นี่ฟรีเหรอคะ ใช่ครับ อุ้ยลูก มาดูนี่สิ กล้องถ่ายนะลูก เป็นกล้องสำหรับหนูเลย แม่ให้หนู จริงเหรอคะ จริงสิจ้ะลูก แล้วนี่คือถาดอะไรอ๋อถาดเก็บ ไปดูห้องน้ำไปดูตรงนู้นกันไหม ห้องน้ำฉันเพิ่งเห็นอันนี้เป็นครั้งแรก มีหมวกด้วย ปิดไฟ ปิดไฟ ปิดผ้าม่าน เป็นของดีๆที่สุดในวันนี้ มีเครื่องซักผ้าด้วย ชุดนอนซักผ้าได้ด้วย เย้ โล่ง ลงสักทีเช็ดหน่อย โห ที่ถังขยะอิ๋วเหม็นเน่าอิ๋ว ไม่มีห้องน้ำอะไรดีขนาดนี้มาก่อนเลย พอนี้ดีที่สุดเลย ผ้าเช็ดตัวเหรอ ขอใส่หน่อย ว้าว ฉันพร้อมที่จะอาบน้ำแล้วล่ะ เสร็จ ดีมากเลย เย้ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด ลูก วันนี้อยากกินเค้กไหมจ๊ะ ได้ค่ะ วันนี้แม่จะทำเค้กสูตรโปรดของหนูเลยนะ หนูไม่เคยกินเค้กมาก่อนเลย ใช่จ้ะ อ่ะแก้วใหม่ละ แม่ใจ อุ่นเค้ก เค แม่จะใส่เข้าไปในตู้อบ มีน้ำชาด้วย สปาเกตตี้ ฉันไม่เคยกินอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย เป็นครั้งแรกที่ดีที่สุด เค้กได้แล้ว ไปแช่ตู้เย็นดีกว่า ลูกวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดเลย ใช่ค่ะแม่ ปุ่มนี้สีแดงๆและขาวแปลว่าอะไรอ่ะ โหเหรอครับ มันเป็น YouTube ครับ YouTube แล้วมันคืออะไรเหรอครับ พวกคุณจะสามารถจะดูอะไรก็ได้ สมมุติ ดู อย่างอื่น เช่น ดู YouTube ได้หลายอย่างเลยครับ แม้แค่ดูอย่างอื่นที่ดู YouTube การ์ตูน แบบนี้ได้ไหมครับ จริงเหรอคะหนูขอกดดูด้วยสิ ฟังเพลงก็ได้นะครับ นี่คือเกมอะไรโอ้เกม Toca Boca ครับ Toca World ว้าวแม่ดูสิมันสนุกมากเลย แม่ดูสิ วินั่นคืออะไรเหรอคะ ทีวีฉันไม่เคยมีมาก่อนเปิดทีวีดีกว่า สวิต ว้าวเรื่องนี้สนุกมากเลยเนาะ ใช่ครับหนังเรื่องนี้ชื่อว่าเรื่อง Over the World Over the World โอ้เรื่องนี้นี่เองที่รอดูมาอยู่ตั้งนาน งั้นผมขอลงไปชั้นล่างนะครับ ไปได้เลยค่ะบาย หูไฟ อ่ะว่าไงดีขึ้นยัง ดีขึ้นเลยจ้ะเธอ พ่อ เอาละพ่อขอไปนอนก่อนนะ ได้เลยค่ะ เปิดไฟไหมได้ค่ะ มีไฟไหมครับ แม่ขา หนูหิวน้ำค่ะนี่กาแฟเหรอ ได้เลยเอาน้ำอะไรนมค่ะ นมเหรอจ๊ะ เก็บโอโค นี่เป็นบ้านที่ดีที่สุดเลย ตัวนี้ไม่ต้องเงินละ น้องเงิน yes โอ้ยกดผักโอ้ย กิน นี่จะลูกนมหวานหวาน ขอบคุณค่ะ ลูกมาสนใจอย่างอื่นกันไหมล่ะอย่ามัวแต่เล่น iPad ค่ะ แม่ว่าแม่เปลี่ยนเสื้อดีกว่า ต้องเปลี่ยนตัวนี้ แม่คิดว่าแม่จะเปลี่ยนตัวไหนดีนะที่น่าสน อุ้ยตัวนี้น่าสนใจนะ สวยซะด้วยแม่ไม่ชอบตัวนี้แม่จะโยนทิ้ง จากหลังคาเลย ฮ่าแม่สวยขึ้นไหมดีเลยค่ะ เฟรนช์ฟราย หนูไม่เคยเห็นของแบบนี้มาก่อนเลย จริงๆหนูก็เคยเห็นนะคะ นี่ ไปโรงเรียนเร็ว เย้ โรงเรียน โรงเรียนที่แสนสุขไป ให้พ่อเขานอนหลับนี่ ไปสมัครโรงเรียนใหม่กัน เย้ หนูไม่เคยเรียนโรงเรียน ก็หนูก็ต้องเรียนสิ สมัครก่อน ห้ามเรียนเลยนะ โอเคค่ะ เย้ เปลี่ยนแปลงมากเลย ใช่ สวัสดีค่ะ คุณคือใครห้ามมาโรงเรียน อ๋อขอโทษค่ะ แค่สมัครโรงเรียนหน่อยนะคะ โอ้ได้ครับ 3,000 บาทครับ 3,000 บาทค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สมัครเรียนได้เลย เย้ยูฮู ลูกไปแล้วนะแม่ไปละ ดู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  บายบาย